การณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การนำเสนอข่าวท้องถิ่นโดยสำนักข่าว PP News ค่ะ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ดิฉันภัทธิราเขียวหวานค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้นำเสนอข่าวสารท้องถิ่นสู่คุณผู้ชมนะคะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าศพของทหารทั้ง 16 นาย และ 1 ช่างภาพของททบ 5 นะคะ จะถูกลำเลียงไปที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะคะถึง 3 ลำในพื้นที่ของแก่งกระจานนั้น ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงนะคะ ซึ่งวันนี้ทีมข่าวของเราค่ะ ก็จะมีการนำเสนอนะคะ ประมวลภาพเหตุการณ์ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม จนถึงวันที่ 25 กรกฎาคม เกี่ยวกับเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนำเสนอสู่คุณผู้ชมค่ะ ช่วงเที่ยงวันที่ 16 กรกฎาคม 2554 วิทยุสื่อสารแจ้งเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์รุ่น UH-1H หรือ Huey ของทหารหน่วยเฉพาะกิจทัพพญาเสือสังกัดพลร.9 ค่ายสุรศรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีตกในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ขณะบินเข้าไปรับเจ้าหน้าที่ชุดลาดตระเวนปฏิบัติภารกิจกวาดล้างชนกลุ่มน้อยที่ลักลอบเข้ามาปักหลักถากถางพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยพม่าเป็นเหตุให้ทหารเสียชีวิตทั้งลำ 5 นายประกอบด้วยพันตรีกิติภูมิเอกพันธ์นายทหารยุทธการหน่วยเฉพาะกิจทัพพระยาเสือพลร.9 ค่ายสุรศรีพันตรีเกียรติศักดิ์จีนเอี่ยมนักบินที่ 1 ร้อยโทปรัชญานวลสิรินักบินที่ 2 จ่าสิบเอกรังสรรค์พลสายบัวช่างเครื่องและจ่าสิบเอกณรงค์เดชพงษ์นุ่มกูลเบื้องต้นนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้นำกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานบินขึ้นสำรวจพื้นที่เกิดเหตุโดยใช้เฮลิคอปเตอร์ของโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริซึ่งมีขนาด4ที่นั่งขึ้นบินวนแต่ไม่สามารถลงพื้นที่ได้เนื่องจากสภาพอากาศที่ปิดและเกิดฝนตกหนักทำให้ภารกิจในการค้นหาร่างของทหารทั้ง 5 นายต้องยุติในวันแรกโดยเริ่มค้นหาใหม่ในเช้าวันที่ 17 กรกฎาคม 8:30 น.วันที่ 17 กรกฎาคม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเฮลิคอปเตอร์จำนวน 2 ลำเข้าเสริมในการปฏิบัติภารกิจการค้นหาร่างนายทหารทั้ง 5 ซึ่งเข้าเตรียมพร้อมณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโดยนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานอีก 3 นายพร้อมนักบินที่ 1 นักบินที่ 2 และช่างเครื่องอีก 3 นายรวมเป็น 6 นายได้บินไปสมทบกับเครื่องบินของกองทัพบกเพื่อนำกำลังพลไปสร้างสนามบินชั่วคราวที่ต้นแม่น้ำเพชรบุรีบริเวณสันแดนไทยพม่าใกล้จุดเกิดเหตุ ขณะที่กำลังส่วนหนึ่งของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เข้าเตรียมพร้อมณจุดเขาพะเนินทุ่งเพื่อรอคำสั่งเข้าพื้นที่เนื่องจากจุดเขาพะเนินทุ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดใช้เวลาในการบินเพียง 5 นาทีเท่านั้นระยะทาง 15 กิโลเมตร ช่วงบ่ายวันเดียวกันพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางมายังกองบังคับการค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติการค้นหาร่างของทหารทั้ง 5 นายจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกโดยเปิดเผยถึงความคืบหน้าล่าสุดการค้นหาซากเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยทหารเฉพาะกิจทัพพระยาเสือที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีระบุว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่พบนายทหารที่เสียชีวิตครบทั้ง 5 นายแล้วแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าศพใดเป็นบุคคลใดเนื่องจากร่างทั้งหมดอยู่ในสภาพไม่เกรียมซึ่งเจ้าหน้าที่จะเร่งลำเลียงศพทั้งหมดขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อนำออกมาจากป่าโดยเร็วที่สุด พร้อมกันนี้ยังได้ปฏิเสธกรณีมีกระแสข่าวว่าสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตกไม่ได้เกิดจากการปะทะทางภาคพื้นดินกับฝ่ายใดอย่างแน่นอนเพราะในส่วนของแนวชายแดนที่ติดต่อกับทหารพม่านั้นก็ได้มีการประสานงานกันโดยตลอดทั้งการให้ความช่วยเหลือและค้นเครื่องที่ตกด้วยอีกทั้งเชื่อว่าไม่ได้เกิดจากการปะทะกันระหว่างชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงตลอดทั้งวันของวันที่ 2 ในการลำเลียงศพทหารทั้ง 5 นายยังคงดำเนินต่อไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากสภาพอากาศที่ปิดและมีฝนตกในพื้นที่ทำให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจำนวน 28 นายทำได้เพียงแค่ลานจอดฮอชั่วคราวที่มีระดับความสูงจากน้ำทะเล 900 เมตรซึ่งจะทำให้ใช้เป็นจุดลำเลียงศพของทหารทั้ง 5 นายออกมาจากจุดเกิดเหตุเพื่อให้เฮลิคอปเตอร์ของทหารบินเข้าไปรับ 18 กรกฎาคม 2554 นายธีรพัฒน์ ประยูรสิทธิ์ รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เดินทางมาที่กองอำนวยการร่วมอาคารบริการนักท่องเที่ยว อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน โดยมีนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน นายสุริยนต์โพธิบัณฑิต ผู้ช่วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน และเจ้าหน้าที่อุทยาน ร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติการเข้าพื้นที่จุดที่หอตก เพื่อลำเลียงศพผู้เสียชีวิตออกมาให้ได้โดยเร็วนายธีรพัฒน์กล่าวถึงแผนปฏิบัติการว่าเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยทั้งทหารตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่อุทยานระดมกำลังเข้าพื้นที่ร่วมปฏิบัติการ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกปรับพื้นที่จัดทำเส้นทางลำเลียงศพจากจุดเกิดเหตุมายังลานจอดฮอชั่วคราวห่างกันประมาณ 300 เมตร ขั้นตอนที่ 2 ปรับพื้นที่ขยายลานจอดฮอเพื่อเตรียมรองรับการลงจอดของฮอขนาดใหญ่และขั้นตอนที่ 3 ขนย้ายศพจากจุดเกิดเหตุมายังลานจอดฮอเพื่อรอการขนย้ายทั้งนี้ในช่วงสภาพอากาศปิดไม่เอื้ออำนวยอีกทั้งสภาพพื้นที่เป็นภูเขาสูงชันมากการดำเนินการตามแผนเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ชุดปฏิบัติการร่วมดำเนินการเสร็จสิ้นทั้ง 3 ขั้นตอนในเวลา 11 นาฬิกาสามารถขนลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตทั้ง 5 ศพมารอที่ลานจอดฮอชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงรอให้อากาศเปิดก็จะสามารถนำเฮลิคอปเตอร์เข้าไปลงจอดและนำศพทั้งหมดออกมาได้แต่ยังมีปัญหาเพราะตอนนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงทุก 5 นาทีแต่ทีมปฏิบัติงานก็ไม่ย่อท้อพร้อมที่จะดำเนินการอย่างเร็วที่สุด ส่วนที่ค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานพลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีสั่งการให้เฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคของกองทัพบก1ลำจอดเตรียมพร้อมขณะเดียวกันสำนักการบินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำเฮลิคอปเตอร์หมายเลขทศ1114เตรียมพร้อมไว้อีก1ลำหากท้องฟ้าเปิดก็จะขึ้นบินไปรับศพทหารทั้ง5นายได้ทันทีต่อมาเวลา 12 นาฬิกาท้องฟ้าเริ่มเปิดนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของโครงการช่างหัวมันไปจอดรอที่จุดเขาพะเนินทุ่งห่างจากจุดที่ฮอตกประมาณ 15 กิโลเมตรก่อนบินต่อมุ่งหน้าไปลานจอดฮอชั่วคราวต้นน้ำเพชร 2 บ้านห้วยแม่เหล็กที่ตั้งอยู่ในระดับความสูง 1,100 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งชุดปฏิบัติการลำเลียงศพทหารทั้ง 5 นายมารออยู่แล้วระหว่างทางมีละอองฝนโปรยปลายลงมาตลอดเวลาฮอไม่สามารถไต่ระดับการบินบินได้แค่ 900 เมตรและต้องพบกับสภาพอากาศปิดมีหมอกปกคลุมเส้นทางการบินนักบินจึงตัดสินใจลงจอดฉุกเฉินที่ลานหอต้นน้ำเพชร 3 ที่มีความสูงระดับ 900 เมตรห่างจากลานหอต้นน้ำเพชร 2 กิโลเมตรเพื่อรอให้สภาพอากาศเปิดรออยู่นานกว่า 30 นาทีสภาพอากาศกลับมีเมฆหมอกหนาแน่นขึ้นนายชัยวัฒน์จึงจุดธูป 16 ดอกทำพิธีกราบไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยเปิดทางให้คณะเดินทางออกจากจุดนี้ด้วยปรากฏว่าสภาพอากาศเริ่มเปิดคณะของนายชัยวัฒน์จึงได้ขึ้นฮอบินอีกครั้งแต่เมื่อไต่ระดับไปที่ความสูง 1,100 เมตรกลับมีลมกระโชกแรงและมีหมอกหนาทึบลอยขวางเส้นทางอีกนักบินต้องหารือกับนายชัยวัฒน์ก่อนตัดสินใจหันหัวเฮลิคอปเตอร์บินกลับไปยังลานจอดฮอที่จุดเขาพะเนินทุ่งเพื่อสมทบกับคณะของพลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีที่นำเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคของกองทัพบกมารอรับศพอยู่บริเวณดังกล่าว ต่อมาพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาค 1เดินทางมายังค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานโดยมีนายจิรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชไปรอรับและเข้าหารือถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ข้อสรุปร่วมกันว่าให้เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายลำเลียงศพทหารทั้ง5นายออกจากลานหอต้นน้ำเพชรระดับ 1,100 เมตรมารอที่ลานจอดหอที่มีความสูงระดับ 900 เมตรที่คาดว่าหอของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะสามารถเข้าไปรับศพได้สะดวกที่สุดคงต้องรอช่วงเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคมซึ่งหากอากาศเปิดก็จะส่งฮอเข้าไปรับศพได้โดยมีการนัดหมายกันว่าในช่วงเช้าของวันที่ 19 กรกฎาคมทางกองทัพบกจะนำเฮลิคอปเตอร์รุ่นแบล็คฮอคไปรับศพทหารทั้ง 5 นายและจะนำจอดที่บริเวณใกล้เคียงกับจุดฮอตกซึ่งมีพื้นที่พอที่จะลงได้ณจุดลานฮอที่มีความสูง 900 เมตรซึ่งคาดว่าจะสามารถนำศพออกมาได้ทั้งหมด วันที่ 19 กรกฎาคมที่บริเวณลานจอดเฮลิคอปเตอร์ค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานพันตรีประพันธ์เจียมสูงเนินนักบินที่ 1 ประจำเครื่องแบล็คฮอคพร้อมทหารจากกองร้อยลาดตระเวนไกลที่ 9 กองพลทหารราบที่ 9 ได้จุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตให้ดลบันดาลการปฏิบัติภารกิจนำศพ 5 ทหารออกมาจากฐานต้นน้ำเพชรที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,100 เมตรสำเร็จลุล่วงด้วยดี เวลา 9 นาฬิกาพลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีพร้อมคณะเปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนระบุถึง2แผนปฏิบัติการที่สำคัญคือการลำเลียงศพของนายทหารทั้ง5นายออกมาและการรับกำลังเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในการผลักดันชนกลุ่มน้อยออกจากพื้นที่เช่นกันก่อนที่จะนำเครื่องแบ็คฮอคยกตัวจากสนามบินค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานบินเข้าไปลำเลียงศพทหารที่เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมาในเวลา 11:45 น.โดยมีเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและกระทรวงเกษตรอีก2ลำที่มีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าอุทยาน แห่งชาติแก่งกระจานและเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าร่วมเดินทางไปด้วย ขณะที่ฮอทั้ง3ลำเริ่มเข้าใกล้จุดเป้าหมายของฐานที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,100 เมตรซึ่งเป็นจุดที่5ศพทหารถูกนำมารวมกันปรากฏว่าเกิดทัศนวิสัยไม่ดีขึ้นมากระทันหันมีทั้งเมฆหมอกปกคลุมไปทั่วและฝนเริ่มลงเม็ดทำให้ฮอ2ลำของกระทรวงเกษตรและของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติได้เปลี่ยนหันหัวเครื่องกลับทันทีส่วนเฮลิคอปเตอร์แบ็คฮอคของทหารที่บินนำหน้าได้บินเลยจุดเป้าหมายซึ่งนักบินได้วิทยุแจ้งว่ากำลังจะกลับหัวเลี้ยวกลับจากนั้นได้ขาดการติดต่อไป จากการตรวจสอบของทุกหน่วยทางภาคพื้นดินกระทั่งศูนย์วิทยุสื่อสารของฐานพเนินทุ่งรับแจ้งเหตุจากศูนย์วิทยุต้นน้ำเพชรว่าได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวใกล้จุดที่ฮอลำแรกตกและคาดว่าฮอแบ็คฮอคที่ขาดการติดต่ออาจประสบอุบัติเหตุพุ่งชนเขาบริเวณพิกัด NQ 243118 ห่างจากบริเวณชายแดนไทยพม่าประมาณ 2 กิโลเมตรภายหลังทราบเหตุเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต่างระดมกำลังออกตรวจสอบยังจุดที่คาดว่าฮอลำล่าสุดประสบอุบัติเหตุแต่ยังไม่พบแต่อย่างใดสำหรับเครื่องแบ็คฮอคลำนี้สังกัดศูนย์การบินลพบุรีกองบินปีกหมุนที่ 9 ผสม ต่อมาพลโทอุดมเดชศรีตบุตรแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางมาที่ศูนย์อำนวยการร่วมที่ค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานพร้อมเข้าประชุมร่วมกับนายธีรพัฒน์ประยูรสิทธิ์รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและคณะเปิดเผยว่ามั่นใจว่าเฮลิคอปเตอร์ตกชนกับภูเขาเช่นเดียวกับลำแรกเนื่องจากสภาพอากาศไม่ดีขอยืนยันว่าไม่ได้ถูกยิงอย่างแน่นอนอีกทั้งศูนย์การบินทหารบกได้ตรวจสอบสภาพอากาศมีลมแรงสามารถหอบเครื่องลอยได้เสียการทรงตัวสำหรับการช่วยเหลือได้สั่งให้ชุดค้นหาภาคพื้นดินเดินเท้าเข้าไปแล้ว4ชุดด้วยกันคาดว่าจะต้องใช้เวลาเดินทางอีก2วันสำหรับรายชื่อนายทหารและนักบินที่อยู่บนเครื่องทั้งหมด9รายมีดังนี้ 1. พลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่
บนเครื่องบินแบล็คฮอคประกอบด้วย 1. พลตรีตะวันเรืองศรีผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรี
9 2. พันตรีประพันธ์เจียมสูงเนินนักบินที่ 1 3. พันตรีชูพันธ์พลวันนักบินที่ 2 4.
2. พันตรีประพันธ์เจียมสูงเนินนักบินที่ 1 3 พันตรีชูพันธ์พลวันนักบินที่ 2 4.
จ่าสิบเอกสมคิดวงตาแสงช่างเครื่อง 5. สิบเอกอารามพงสิงห์ 6. ร้อยเอกเจตสุดใจ 7.
ร้อยเอกเจตสุดใจ
ร้อยเอกจักรพันธ์บำรุงพืช 8.
รองผบ.กองร้อยลาดตระเวน 10ตรีอิทธิศักดิ์หินสุด
สิบตรีอิทธิศักดิ์หินสุดและ 9 นายสอนวิชัยคงตันุกูลช่างภาพสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5
ทหารกองร้อยลาดตระเวนรายที่ 9 7. จ่าสิบเอกสมคิดวงตกแสงช่าง